สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับเช่นเคยครับกับ TNT หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กล่องนั่นเองนะครับ ผมจะพาทุกคนลงมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม สิ่งที่อยู่ข้างหลังผมนี้มันก็คือใช่แล้วครับ ตัวจุด TNT ท่ามกลางสายฝนนั่นเองนะครับ เอาละครับ ไม่รอช้าเราจะมาเริ่มกันเลยฮะดูครับดูจากลักษณะที่ผมเรียงเห็นไหมครับ ผมจะต้องต่ออย่างนี้ครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดไหมครับนู่นแล้วผมก็จะต้องเอ่อขึ้นไปอยู่ทางนั้นนะนี่คือโอ้โหมันสูงมากเลยนะนี่คือ TNT หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กล่องนะครับ เมื่อมันหลอกล่ำอะไรนะไปเลยนะครับเออโอ้ ไม่แน่ใจว่าจะติดเหมือนกันนะครับ นี่คือการทดลองเนี่ยถ้าติดก็คือติดนะครับมาครับมันติดไหมเฮ้ย ติดไหมฮะเอ๊ะ ฮัลโหล เออฮัลโหล เออ มันไม่ติดนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ผมก็นึกว่ามันจะติดให้นะเนี่ยคือ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเออตอนแรกก็นึกว่าจะติดมันไม่ติดฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกันใหม่ครับอ่าปิดไว้ก่อน และแล้วผมก็ได้พบกับวิธีใหม่นั่นเองนะครับซึ่งนี่เลยครับคุณผู้ชมสังเกตว่าน่าเดี๋ยวมันจะฝนตกมาอีกแล้ว <laughs> โอเคมาดูกันทดสอบกันดีกว่าครับมาฮะเราจะเล่นตอนฝนตกนี่แหละเอาแล้วนะผมจะเริ่มจุดแล้วนะครับไปแล้วโอ้โหติดแล้วครับติดแล้วมันต้องจุดแบบนี้จริงด้วยครับเมื่อกี้มันปิดไปโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ อือหือ อือหือ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ยผมรู้สึกว่าโลกนี้ โอ้โหจุดผ่านเลสโตนนะอืม โอ้ เฮ้ยผมรู้สึกว่าเป็นกลุ่มดีนะครับรอบนี้ นี่มันแปลกกลุ่มมากเลยครับคุณผู้ชมมีความเห็นได้ไงบ้างครับ ดูสิครับทุกคน อือหือ อือ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห ลอยมาอีกแล้ว อือหืออือหือรอบนี้อ่าฮะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหรู้สึกว่าข้ามมา ข้ามมาเล็กน้อยแล้วนะโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปกับตอนที่ที่แปดร้อยกล่องครับผม